สวยกินคน สวมชุดแบรนด์ ดี แอนด์ จี เต็มสิบไม่หัก เก้าสุภัสสราในลุคเซ็กซี่เซอร์เซอร์สวมชุดแบรนด์ดังระดับโลก สำหรับนางเอกสาวเก้าสุภัสสราธนาชาติ สวยแบบไร้ที่ติจริงๆค่ะ เพราะไม่ว่าจะลุคไหน เธอก็สวยออร่ากระจาย เป็นผู้หญิงที่มองยังไงก็ไม่มีเบื่อเลยจริงๆค่ะ อีกทั้งยังมีผลงานออกมาให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง อย่างก่อนหน้านี้เก้าก็บินลัดฟ้าไปร่วมชมแฟชั่นโชว์ของแบรนด์ Dolce Gabbana ในงานมิลานแฟชั่นวีค ณ เมืองมิลานประเทศอิตาลี ซึ่งเก้าเองยังได้กระทบไหล่กับซุปเปอร์สตาร์ที่ดังระดับโลกอย่าง คิมคาเดเชียน ที่มาร่วมออกแบบกับแบรนด์ Dolce Gabbana ล่าสุดเก้าก็ได้ออกมาเผยภาพของตัวเอง ที่สวมใส่ชุดของแบรนด์ดังระดับโลกอย่าง Dolce Gabbana ซึ่งเป็นชุดบอดี้สูทดีไซน์เก๋ของแบรนด์คิม Dolce Gabbana ซึ่งเป็นคอลเลกชันที่เกิดจากการร่วมกันของคิมคาเดเชียนกับแบรนด์ Dolce Gabbana แม้ว่าลุคนี้จะดูร็อก เพราะว่าคุมโทนด้วยสีดำขาว แต่ว่าก็ยังมีความสวยเซ็กซี่ซ่อนอยู่ค่ะ เพราะว่าช่วงตัวนั้นดีไซน์เป็นเหมือนเกาะอกซีทรูสีดำสุดแซ่บมองทะลุไปเห็นหน้าท้องที่ทั้งขาวทั้งเนียน อวดหุ่นแซ่บๆ นอกจากนี้เก้ายังมาพร้อมกับกระเป๋าสีส้มใบเก๋ จากแบรนด์ Dolce Gabbana อีกด้วยค่ะ บอกเลยค่ะตัดกันได้ดีเลย ลุคนี้ดูเป็นลุคแบบเซ็กซี่เซอร์ๆปล่อยผมยาวๆ ดูสวยดุดันแบบไม่เกรงใจใครเลยทีเดียวค่ะ